โอ้ ขุดไปแล้วดินพังตามเลยครับเนี่ย ดินพังตาม เรียกว่าพังตามขาเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดยครับเปื้อนหมดเลยครับพี่น้อง แล้วก็ขุดไปก็เจอรากไม้ด้วยครับตรงนี้เนาะ รากไม้เยอะเลยครับ อืม เรียกว่าเจอทั้งรากเจอทั้งตอไม้ครับ ต้องเร่งครับต้องเร่งขุดครับเร่งแข่งกับฝนครับ อ้าวอ้าวอ้าวทีมงานเอา นี่ฮะน้ำ ตรงนี้ครับน้ำซึมครับผมเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ครับ ถ้าไม่เปิดนี่คือ ไม่มีสิทธิ์เลยครับนี่ฮะ โอ้น้ำซึมตามเรื่อยๆเลยครับ ดีนะครับที่ยืนได้ครับถ้ายืนไม่ได้เนี่ยยากกว่านี้ครับเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าตอนเราเปิดเสร็จตรงนี้มันจะพังลงมาแล้วน้ำมันจะไหลหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ โอ้โหครับพังลงไปแล้วครับผม อือหือเนาะ มันจะอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเลยครับ พอเราเปิดเสร็จนี่ น้ำไหลมาไม่ใช่มันจะพังตามไปเลยครับผมเนาะ โอ้ ชั้นล่างนี่คือดินสมองครับดินกะทิครับ ยังไม่ถึงดินแข็งยังไม่ถึงดินดานครับตรงนี้ต้องเจาะประมาณกี่เม็ดครับถึงจะถึงครับนี่ฮะ แต่ว่าชั้นบนก็ถือว่าเป็นดินทรายเราสามารถที่จะยืนได้ครับ จริงๆแล้วถ้าตรงนี้ลงมาแล้ว ไม่สามารถยืนได้ยิ่งจะเกิดปัญหาอย่างหนักครับนี่ถือว่าโชคดีอีกอย่างหนึ่งครับที่เราสามารถยืนได้ครับ ไม่เราไม่สามารถโอ้โหเราไปใกล้ไหมอันตรายครับ ดูครับ ดูสภาพหน้างานพวกเราครับเอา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  สู้กันไปครับ ทีมงาน ทีมงานที่ต้องสู้ อือหือ อ๋อ ใกล้แล้วครับผมเนาะใกล้จะ อ่า บรรจบกันครับใกล้จะถึงจุด อ่ะ อือหือดินพังครับเนาะ ไม่สามารถที่ไปยืนใกล้ได้ครับตรงนี้ครับนี่พังครับดินดินผลักลงไปแล้วครับ แต่ยังโชคดีที่เรื่องของอ่า ดินชั้นบนนี่แข็งครับ ถ้าดินน่วมด้วยนี่ ยืนยากนี่ทำงานลำบากเลยครับถ้ายืนไม่ได้นี่ยิ่งจะทำงานลำบากมากครับ ภารกิจแค่ทางเปิดทางน้ำยัง ยังลำบากเลยครับ เบี่ยงทางน้ำครับต้องใช้รถขุดถึงสองคันสามคันครับ เนี่ย งานกว่าจะได้ทำครับมา จัดการบริหารเรื่องของ อ่าวางแผนการทำงานนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วปุ๊กป้าปุ๊กป้าเนาะนี่ครับพวกเราถือว่าไม่ได้โชคดีในการทำงานไม่ได้โชคดีในการรับงานครับแต่งานนี้ เจ้านายบอกว่าให้มาช่วยกันก็ต้องมาครับเนาะเจ้านายบอกให้มาสู้ด้วยกันมาทำให้มันจบเราก็ต้องสู้ครับเนาะ เราก็ต้อง ต้องทำมาครับว่างั้นเนาะต้องทำต้องสู้ครับ เปิดให้กว้างไว้ครับ เปิดให้กว้างไว้ โอ้โห เอากับขุดสระโอ้พังอีกแล้วครับผม โอ้โหครับดินไปหมดแล้วพี่น้อง ตอนจะเดินมาเปิดเนี่ยมันจะเปิดได้ไหมครับแค่นั้นแหละพี่น้อง ตอนเดินมานะครับเพราะว่าเราต้องเปิดถึงนี้แล้วก็จะเดินอ้อมมาครับเดินอ้อมมาเนี่ยเพื่อที่จะเปิดน้ำไหลเข้ามาครับ แต่งั้นเราจะข้ามมาไม่ได้ครับผม โอ้ พังอีกแล้วครับโอ้โหครับ ไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมพี่น้อง โอ้โหครับพังหมดแล้วครับ ถ้าภารกิจนี้ไม่ได้ไปไปตามเป้านี่ผมว่า เราไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับเพราะเราเปิดขนาดนี้แล้วเนาะ อุตส่าห์เปิด อ่าเขาเรียกว่า เปิดคัน เปิดคันเขื่อนไปแล้วครับเนาะ แต่ถ้าเปิดคันเขื่อนแล้วไม่สามารถที่จะ โอ้โห โอ้โหครับพังออกหมดแล้วครับผม อือดูครับดินครับ ดินแบบนี้ครับผม แล้วก็พายุฝนก็จะมาแล้วครับเนาะ เราจะทำยังไงครับดีครับ เราจะเร็วให้ทันไหม เราจะเปิดทางน้ำทันไหมครับ ถ้าเปิดไม่ทันนี่ยากเลยนะครับผมเนาะ อ๋อ ดูฮะ ถึงจะทำเป็น slope ยังไงก็ไม่อยู่ครับดินอย่างนี้ครับผม ไม่มีสิทธิ์จะอยู่แน่นอนเนาะ เพราะว่าเป็นดินสมองดินกะทิครับ อืม ขนาดขุดไปสองเมตรครับยังไม่เจอดินดานเลยครับตรงนี้ ไม่เจอดินดานทั้งนิดเลยมองไม่เห็น ความหวังเลยครับตรงนี้เนาะ โอ้โห ภารกิจเปิดทางน้ำของเราวันนี้ครับ อือหือเนาะ ก็เหนื่อยใจครับผมตั้งแต่รู้ว่าน้ำไหลเข้ามาในอ่างที่เราดึงน้ำออกไปเสร็จแล้วครับเราก็ไม่ค่อยสบายใจครับเนาะ โอ้โหไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง โอ้โหครับดูครับยิ่งทำยิ่งเปิดยิ่งยิ่งขุดยิ่ง ยิ่งขุดยิ่งมีปัญหายิ่งขุดยิ่งพัง เพราะตรงนี้เป็นชั้นอย่างนี้ครับมันจะเป็นดินที่ไหลทับถมมาครับเนาะแต่ถ้าเป็นเป็นด้านล่างเลยมันจะเป็นนี้ฮะถ้าเป็นด้านล่างนู้นเลยมันจะเป็นดินแข็งดินเหนียวครับแต่ว่าถ้าตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนกับว่าดินที่ไหลทับถมมาจากภูเขาครับเนาะ ทับทับทับไว้ก็เป็นดินกับสมองดินกะทิครับนี่ฮะ มันก็เลยดินเป็นเป็นอย่างนี้ครับผม โอ้ ไม่ใช่จะขุด กว้างมากๆครับตรงนี้ ถึงจะกว้างก็ไม่เป็นไรครับขอแต่ว่าให้น้ำออกไปได้ครับผลักดันน้ำออกไปได้ก็พอ ถือว่าเป็นว่าใช้ได้ครับเนาะ โอ้พังเลยครับตรงนี้ แต่ตอนเดินเข้ามาครับต้องอันตรายน่าดูครับว่าจะเดินเข้ามายังไง ข้ามเข้ามาเดินเข้ามาเพื่อที่จะ อ่า มาเปิดน้ำครับหมดแล้วพังหมดแล้ว จากขุดแค่สองเมตรสามเมตรครับตอนนี้กว้างไปถึงหกเมตรแล้วครับ ดินมันพังเราตามมาเรื่อยๆครับ เดินออกไปทันหรือเปล่าครับดินอย่างนี้ อ่ะ ต้องสู้ครับต้องใช้ความไวครับผมเนาะ แล้วก็ต้องอดทนนะครับ เราไม่รู้จะว่ายังไงครับมีคำว่า คำเดียวที่ต้องพูดได้คืออดทนครับอดทนอดกลั้น สู้ไปกับหน้างานของเรา ปัญหาทุกอย่างต้องมีทางออกครับ ปัญหาทุกอย่างต้องมีทางแก้ครับผม อ่า ปั้นมาจะได้ปั้นมา อย่าเสียเหลี่ยมตกลงไปในคลองหรือในดินกะทิครับ จบเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ ครับ ภารกิจการเปิดทางน้ำครับ ให้เบี่ยงทางน้ำออกครับผมเพราะน้ำมันมาเยอะน้ำจากมาจากภูเขาครับ เราก็ต้องเบี่ยงออกครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม